สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel จ้า วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ครับผม
กลับมากับน้องๆ4EVE อีกแล้ว กับ comeback ล่าสุด พูดไปก็ไลฟ์บอย
Life Boy
เออ
คำเก่ามากเดี๋ยวค่อย
เออจะเป็นยังไง
อืม
ไปคุยกันตอนจบ
จริง
เออจะเป็นยังไงอยากเห็นว่ะ
ไม่ได้ยินคำนี้นานมากแล้ว เด็กเจน
เนาะ
จริง
นี้พูดกันเหรอวะไม่พูดแล้วอ่ะทุกคน
Life Boy
อืม
เรายัง
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเรายังไม่พูดเลยเรายังไม่ทันเลยนะเอาตรงๆอ่ะ
ไม่พูดเลยนะ จริง
จริง เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะตีความออกมายังไงใช่
ถูกต้องแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าช่วยมี Membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม Super Thanks นะครับผมฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks นะจ๊ะทุกคน
ใช่ครับใช่
จ้
ถ้า
ครับใช่ครับ
า
พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
พูดไปก็ไลฟ์บอย
โอ้ยรองเท้า
พูดไปก็ไลฟ์บอย
Y2K สุด
ไลฟ์บอย
สวยมาก
นัดกันเมื่อคืนสดิบดีย้ำจังเลยว่าให้ไปทันท่วงทีตั้งนาฬิกาปลุก7 โมงเช้าให้ทันเวลานัด10 โมงลุกมาอาบน้ำรีบแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องเอาให้ชัวร์ทาลิปกรีดอายปัดแก้มรัวๆหวังให้เธอนั้นถูกใจ ถึงตรงที่นัดกันก็ไม่เห็นมีวี่แววรู้แก้วต้องโดนเทว่ามันจะต้องลงไอเหมือนเดิมต้องจบแบบเดิมเดิม แล้วทันใดนั้นโทรศัพท์มันก็แจ้งเตือนเป็นข้อความที่สะเทือนต่อหัวใจว่าไปเลยน้อยนะจะไปเลยน้อยนะ พูดไปก็ไลฟ์บอยเจออย่างงี้ก็บอยบอยเอาแต่ให้ฉันต้องคอยบอยเอาอย่างงี้ให้ชัดหน่อยอย่าปล่อยให้เรามาจอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกันอีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็ไลฟ์บอย ละไม่เอาละเธอจะแบบนี้ไม่เอาละไม่เอาละอยู่ไปกับเธอก็ไลฟ์บอยไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ ละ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 ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนวันหนึ่งบอกมาอีกวันไม่อยากมาวันหนึ่งบอกรักอีกวันมาบอกลาไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวจริงเดี๋ยวหลอกเดี๋ยวยอกเดี๋ยวเล่นถึงตรงที่นัดกันก็ไม่เห็นมีวี่แววรู้แกต้องโดนเทว่ามันจะต้องลงเอยเหมือนเดิมต้องจบแบบเดิมเดิม แล้วทันใดนั้นโทรศัพท์มันก็แจ้งเตือนเป็นข้อความที่สะเทือนต่อหัวใจว่าไป late หน่อยนะ จะไป late หน่อยนะ พูดไปก็ไลฟ์บอยเจออย่างนี้ก็บอยบอย แต่ให้ฉันต้องคอยเอายังไงให้ชัดหน่อย อย่าปล่อยให้ร่มบ่ถอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกัน อีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็ life boy พูดไปก็ life boy
สวย
พูดไปก็ life boy ละไม่เอาละถ้าเจอแบบนี้ไม่เอาละไม่เอาละอยู่ไปกับเธอก็ life boy ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
เท่มาก
พูดไปก็ life boy เจออย่างนี้ก็
อุ้ย
boy boy เอาแต่ให้ฉันต้องคอยเอาอย่างนี้ชัดหน่อย
น่ารักอุ้ยน่ารัก
อย่าปล่อยให้ร่มบ่จอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกัน อีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็ life boy พูดไปก็ life boy เจออย่างนี้ก็ boy boy เอาแต่ให้ฉันต้องคอยเอาอย่างนี้ชัดหน่อย อย่าปล่อยให้ร่มบ่จอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกัน อีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็ life boy
ชุดสนุกมาก
แบบชุดดูแสบกากันเดีย เออ
Y2K จริงๆ
โหสุด
เซ็งละ
พูดไปก็ life boy เจออย่างนี้ก็ boy boy เอาแต่ให้ฉันต้องคอยเอาอย่างนี้ชัดหน่อย อย่าปล่อยให้ร่มบ่จอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกัน อีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็ life boy
เพลงสนุกมาก
ๆจริง
จบไปแล้ว
เพลงสนุกมาก
เธอ เพลงดีมากสนุกมาก
จริง
มึงเมโลดี้โคตรเก๋เลย
ความหมายแบบตีความง่ายๆด้วยนะ เออ
เนาะ
จริง
จริง
นี่ว่าด้วย
ชอบชอบ
เพราะอาจจะเป็นเพราะโปรดิวเซอร์เพราะว่าโปรดิวเซอร์คือพี่แจ๊บ
ใช่พี่แจ๊คความ
The Richman Toy มันเลย
ใช่
สนุก
มีกลิ่น
สไตล์มากเลย
เลยอะ
มันเลยมีกลิ่นอายความเป็นเก่าๆ retro retro หน่อยๆคือ
อืม
เออ
เหมือนสมัยแบบ
เอ็กตี้
เนาะอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วด้วยคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel เหมือนอันเนี้ยนะเรามีความรู้สึกว่า character ของน้องๆทุกคนน่ะจะเป็น feel เหมือนหนังฮอลลีวูด
ย้อน
มัธยมสมัยแบบ high school สมัยก่อน character ของเขาเหมือนที่เราดูอะไรกันตอนสมัยเนาะ
ใช่มันย้อนไป
เนาะ
อืมย้อนไป gen นั้นเพราะว่าตั้งแต่ Life Boy ก็ยังเอะใจอยู่เพราะว่ามันไม่มีใครพูดแล้วจริงๆคอนเซปต์มัน
ใช่
<laughs>
เออ
ก็เลยคือคอนเซปต์ย้อนอดีตอะ
ย้อนย้อน
น่าเขาน่าจะเล่นเพราะว่าแบบ Y2K มันมาด้วยอะไรด้วย
กำลังมา
ใช่ แล้วครับ
คือเรื่องวัยอันเนี้ยไม่รู้นะหมายถึงว่า
อืม
ช่วงวัยหรือแบบเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามันย้อนกลับไปในไทม์ไลน์ของอดีตแน่นอน
อืมอืม ด้วยเทรนด์ตอนนี้เนาะ
เพราะว่า Lifeboy จริงๆ gen เรายังไม่พูดเลย
ไม่ทันไม่ทัน
มันคือ
ไม่ทันแล้ว
แหละ
ผู้ใหญ่อ่ะ
ต้องเป็นวัยพ่อแม่เราอะที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย
รุ่นพ่อแม่เราอ่ะ
ใช
แล้วเขาจะพูดคำนี้กันเนาะ
เออ่
ซึ่งไอ้คำว่า
ใช
เออพูดไปก็ไลฟ์บอยอ่ะ
ไลฟ์บอ่ยนี่มัน มาจากสบู่ปะ
เหมือนจะใช่พี่เตย
ไม่รู้อ่ะ
มัน
สบู่ยี่ห้อ
มาจาก
ไลฟ์บอย
เหรอ
ยี่ห้อสบู่
กับเซฟกาอืม
เออมันเป็นยี่ห้อสบู่
ใช่
อ๋อ
แบบก็อย่างพูดไปก็ไลฟ์บอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบก็เท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
เท่านั้นแหละ
เหมือน
ประมาณ
เออ
ใช่เหมือนเขาบอกว่า
พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เนี่ย
ไลฟ์บอยอ่ะมันเป็นสบู่ที่เกรดต่ำกว่าราคาถูกกว่า แล้วพอมันมีอีกยี่ห้อหนึ่งเข้ามาตีตลาดอ่ะไลฟ์บอยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่คนแบบ
อ๋อ ตกอย่างเงี้ยเหรอตก
อืม
ไม่
ใช่
ไปอะไรอย่าง
นิยมอืม
ประมาณ
งี้
เขาก็เลยเอามาเปรียบเปยว่าพูดไปก็ไลฟ์บอย อะไรอะไรมีอีกประโยคนึงต่อด้วย
เออที่มันเป็นแบบสมัยนั้นอะไรสักอย่างนะเอออันเนี้ย
นิ่งนิ่ง ใช่เพราะเนี่ยถามพ่อเว้ยพ่อนี่แหละเป็นคนบอกให้ฟัง
เหมือน <laughs> ต้องถามคนที่อยู่ในยุค
เพราะตอนแรกคือเห็น ใช่ฉันเห็นชื่อเพลงแล้วฉันก็แบบป๊าไลบอยอ่ะลูกเข้าใจถูกไหมคือเข้าใจแบบนั้นแหละเข้าใจแบบเพื่อนแหละว่าไลบอยก็คือไม่อยากจะพูดแล้ว
พูดไปก็ไลฟ์บอย อืม อืม
พูดไปก็เท่านั้นแหละ
เออพูดไปก็เท่านั้นน่ะ
เสียเวลาวะอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
เออ ใช่
แต่มันมีที่มาที่ไปอะเนาะ
ใช่
แต่ที่มาที่ไปที่แปลว่าพ่อก็ไป
เออ
search มาอีกทีเหมือนกันพ่อก็บอกก็ไม่ได้จำได้ขนาดนั้น
คือทุกคนน่าจะ feel แบบว่าเข้าใจมันโดยอัตโนมัติว่ามันหมายถึงอะไร
ใช่แต่ว่าถามว่า
แต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ in deep
gen เนี้ยไม่รู้หรอก gen ใหม่ๆอ่ะไม่รู้หรอกจนกว่าจะได้ฟังเพลงแหละแล้วพอมันก็จะทำให้
เออเออเออ เออใช่ใช่เพราะว่ามันบอกอยู่
เนาะแต่พอ MV มันบอกเล่าสไตล์แล้วก็สไตล์การตัดต่อชุดทุกอย่างเลยอ่ะเขาย้อนกลับไปในสมัยแบบ
ดีมาก
เหมือนดูละครเพลงอ่ะพี่เต้ย
จริง
ใช่ใช่
สไตล์มันเป็นเนาะ มันเป็นเหมือน feel แบบ
เป็นเป็น เป็น feel เหมือนละครละครเพลง high school ที่แบบว่าเราดูกันหรือแบบ
ใช่
feel แบบซีรีส์ Glee หรือว่าหนังเรื่อง
กรี
Hairspray อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันจะเป็น feel แบบนั้น
มึง
มีการแบบว่ามานั่งบนโซฟาแล้วก็แบบดูเล็บแล้วก็แต่งหน้า
กรีมาก เมาส์
อะไรแบบนี้
จริง
แบบ chit chat
แก๊งสาวสาว
chit chat กันแบบ Mean Girls อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วและ
มีโซมา
เออ
แล้วก็ท่อนที่เขาแบบจับปากอ่ะเท่มากคือ
โอ้ชอบมากอันนั้นที่เหมือนซูมเข้าไป
ย้อนมาก
ย้อนยุคมากเป็น feel แบบเป็น feel แบบการกำกับ
เออเออสวย
เนาะ
ภาพสมัยก่อนเลยที่แบบว่าซูมปากแล้วแบบเป็นเมาส์แชทแชทกันน่ะซึ่ง
ย้อนยุค
ปากกระจึบกระจึบกระจึบ
แบบ มันมีทั้ง MV อ่ะมันมีกิมมิคแบบเนี้ยแทรกอยู่เรื่อยๆเลยถ้าเกิดสมมติว่าเราทันอ่ะเราจะนึกออกเลยว่ามันเป็นว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะนึกออกไหม
เท่ จริง
อืมอืมชอบ
เท่มากรู้สึก
ชุด
เนาะ
ว่า
เพลงสนุก
ไม่ซ้ำเลยแล้วสไตล์การร้องของน้องก็เปลี่ยนไปด้วย
นะ
อืมอืมอืม
น้องก็เป็นสไตล์แบบมีการใช้โทนเสียงที่มันเปลี่ยนไปด้วยสไตล์เพลงอ่ะเก่ง
อืม
น่าจะแบบ
มาก
ปลายเสียงแบบสะบัดสะบัดแบบ
เนาะและ
ให้อะไรอย่างเงี้ยอธิบายเอออธิบายไม่ถูกอะแต่แบบมันรู้สึกได้อะไรเงี้ย
มันเหมือน
เออทำนองมัน
แล้วทุกคนเก่งมากอะใส่ส้นสูงขนาดนี้เต้นแบบ สุดสุด
จริง
มันเหมื
ส้นโอ้โห
อนเป็นการเพิ่มดีไซน์การร้องให้มันดูแบบว่าดูเก่าๆหน่อยที่ไม่ใช่แบบ
เออเออเออ
สมัยนี้ เขาดูทุกอย่างมันผ่านกระบวนการผ่านความตั้งใจมาแบบจัดหนักจัด
ใช่
จริง
เต็มมาก
จริงจริง
ไว้เราไปรอเฉลยแล้วเราไปย้อนดูแล้วเขาจะมีพวกบีฮงบีไฮว่าสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดมันใช่หรือเปล่า
เออเออ
ใช
บ่อกน้องไว้ก่อนวันที่เราอ่านคือยังไม่มีอะไรปล่อยมานะ
ใช่
แต่ว่าไม่ต้องห่วงแล้วเราจะตามไปดูเพราะว่าปกติเขาปล่อย
อืม
MV เสร็จเขาก็จะปล่อยอย่างอื่นตามลำดับอยู่แล้ว
พวก Behind the Song ใดๆใช่ไหม
ฉันก็ ชอบตามไปฟังตลอด พอรู้สึกว่าจริงๆแล้วคือการไม่ได้ดูอะไรพวกนั้นก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเราได้พูดหมายถึงว่าพูดในสิ่งที่เราตกผลึกได้จาก
มัน fresh เนาะ
MV ซึ่งมันถูกหรือผิดก็ได้มันเป็นสิ่งที่คนดูตกผลึกได้ในครั้งแรกที่ดูคิดออกปะ
เออจริงแบบดูครั้งแรกแล้วก็แบบเออคิดตาม
ใช่เพราะว่ามันมีครั้งที่แล้วที่เราเหมือนทำต่อเพลงที่เป็นความทรงจำเพลงช้าๆที่เป็นบ้านตุ๊กตา
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
นึกออกนึกออก
แล้วตอนนั้นน่ะเราดันทำแบบ เราทำเฉลย Behind the Scene ที่มันมีสัมภาษณ์พุ่มกับ
Behind
อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบจริงๆคือเราก็คิดเห็นตรงกันเขาจริงๆแต่เราไม่มีโอกาสได้พูดเพราะเราอัดต่อเนื่องกันแล้วมันก็ เฉลยหมดเลยเลยรู้สึกว่าแบบ
อืม
หลังจากนี้เราน่าจะทำ MV ก่อนแล้วก็ ให้พูดในมุมของเราก่อนว่าเราเข้าใจถูกไหมแล้วเราค่อยไปรีเช็คกันอีกทีว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะมันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนเพราะว่านี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดในสิ่งที่เราจะเป็นต้องพูดแต่พอเราไปฟังบางทีคือเราคล้อยตามไปตามสิ่งเราก็ลืมไปหมดแล้วว่าตอนที่เราดู
อืม ว่าเรานึกถึง
เรา
เราแบบ
อะไร
อยากคิดอะไร
เพราะว่าสุดท้ายเราฟังผู้กำกับแล้วเราใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละก็เขาทำมาให้เราเข้าใจแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอรรถรสตรงนั้นมันหายไปด้วยก็เลยเป็นความตั้งใจที่แบบ
อืม อืม อืม
ยังไม่ดูพวกนั้นดีกว่านะคะทุกคนแล้วก็แบบไว้ปล่อยก็ตามไปดูเองอาจจะไม่ได้มาทำ react อะไรก็ว่ากันไปตามคิวเนาะก็หวังว่า For I ทุกคนจะเข้าใจกันนะคะแล้วก็ใครชื่นชอบเพลงนี้ยังไงก็มา reconfirm ได้ว่าแบบ อย่างนี้มาจากอันนี้อันนี้ถูกอันนี้ผิดก็ชี้แจงได้นะจ๊ะ
เออ บอกกันได้เนาะชุดสองก็น่ารักเนอะเพื่อนเนาะ
ฝากด้วยนะ
อีกชุดที่สองที่เป็นแบบ
สุดดี
feel ไหมพรมไหมพรม
ที่น้องอาใส่
เป็นแบบนั้นไง
ดี
คิตตี้ใช่ไหม
Sesame Street อะไอตัวการ์ตูนใน
เออใช่ใช่มีคุกกี้มอนสเตอร์
Sesame Street
คุกกี้มอนสเตอร์
ใช่
<laughs> วิน
ก็คือ character
<laughs> น่ารัก
การ์ตูนวินเทจสุดๆการ์ตูนวินเทจ
การ์ตูนยุค 80 หมดเลย
จริง
สุด
ถูกเขาตั้งใจเลยแหละเพราะว่ามันเป็น character ที่
สุด เนาะเนาะ น่ารัก
ดูแล้วรู้เลยอะว่าแบบ
ๆว่ายุคไหนถูกไหม
ว่ายุคไหนใช่
ใช่
โหกรีด
สีสันสวยมาก
อายแบบสีแบบแสบตามากแต่ละคนนะ
ใช่ตาม่วงตาชมพูผมเขียว
แต่ ใช่ <laughs> ตาแตกแตนผมแตกแตน
สะใจ
เธอ
มาก
โคตรสะใจ
ลุคลุคทุกคนใน MV เนี่ยคือแตกแตนแบบแล้วมันเข้ากับเขามากเข้ากับทุกคนมากแบบ
แตกแตน เนอะ สีสันสด
ใช่เพราะว่าตอนนั้นอะเราอะ refer นิดนึงเราอะไปเราทำงานสงกรานต์สยามแล้ว4EVE ไปเป็นหนึ่งในศิลปินใช่ปะ แล้วตอนนั้นคือ Jorin ผมเขียว แล้วก็เจ้าไม้คือผมทองนี่ก็แบบน้องไปเปลี่ยนสีผมกันตอนไหนวะ คือแบบโหตกใจมากเพราะว่าจำภาพน้อง Mind จากแบบนางนาคยังผมดำอยู่เลยตอนนั้นแบบดูละคร
ดำ
อืม
เพิ่งจบ เออแล้วก็แบบตกใจแบบ
อืม
น้องคนที่ผมเขียวนั่นคือใครนั่นคือ Jorin เมนฉันหล่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบเออน่ารักเนาะรู้สึกว่าแบบสีผมแตกแต่แล้วก็ชุดอะไรคือเต็มที่ดีไปสุดดีแล้วก็แบบ
แอน จริง
มันไม่มีข้อจำกัดตั้งแต่ต้นแล้วอะคือเรารู้สึกว่า4EVE เป็นวงที่ไม่ได้มีข้อจำกัดตั้งแต่ต้นว่าทำมาในคอนเซปต์ที่ต้องอยู่แค่ภาพลักษณ์แบบนี้เท่านั้นหรือ
เออจริงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
ทั้ง3 คนทั้ง 7คนต้องเป็น character เดียวกันเท่านั้นเป็นคอนเซปต์ เหมือนเหมือนกันเท่านั้นคือไม่4EVE คือฉีกมาตั้งแต่ต้นเลย
ไม่เลย ฉีกสุด
คือชุดแบบ แยกกันเป็นคือเหมือนไม่ได้มาด้วยกันทุกคน
ๆฟิลแบบ แนวใครแนวมันแนวใครแนวมัน
คือเดินแยกกันก็คือแบบ
เข้ากับสไตล์ตัวเอง
ใช่แต่ว่าพอมันมาอยู่ด้วยกันคือมันสนุกเนาะมันดูรู้สึกว่า
จริงจริง สนุกดี
เออคือจริงๆสไตลิสต์ก็ต้องชื่นชมเพราะว่ามันก็มีช่วงที่สไตลิสต์เขาเป๋เหมือนกัน
ไปสุดดี
ช่วงแรกๆที่ยังจับทางไม่ได้ที่ยังรู้สึกว่าแบบ
อืมอืมอืม อืม
ยังเป็นซ้ำภาพจำกับหลายๆวงเออต้องเป็นชุดคอน
อืม
อืมอืม
เซ็ปต์ ต้องอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากที่ 4EVE ปลดล็อกมาเป็นตัวเองอะเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เรา joy กับ costume น้องมากขึ้นเยอะมากๆแล้วก็แบบชื่นชมทีมงานจริงๆนะเรารู้สึกว่า
จริง
เห็นความตั้งใจเขาแล้วก็เขาเหมือนจับทางได้แล้วอะเหมือนแบบเหมือนเคมีมันผสมกันเขาทำงานด้วยกันมาสักระยะแล้วก็แบบ เออ
เข้า
มันเริ่ม
มันเริ่มจับ
กันแล้ว
รู้แล้วมันเริ่มรู้แล้วเนาะ
ใช่ makeup ก็เริ่มที่จะลงตัวมากยิ่งขึ้นจากตอนแรกๆสไตล์อะไรก็คือเหมือนแบบถูกที่ถูกเวลาตรงคอนเซปต์ในทุกๆคอนเซปต์ที่น้องทำออกมาเนาะ
ถูกกัน อืม
ยัง move on จากหยดน้ำตาไม่ได้นะนี่ฟังทุกวันเลยนี่ชอบมากเลยอ่ะ
อืม เปิดบ่อยมากนะแบบว่าวิทยุก็คือเปิดบ่อยมากฉันได้ฟังบ่อยมาก
เออ เออ นั่นเดี๋ยว เราชอบมากเวลาขึ้นรถคือ
ชอบมาก
playlist แบบวนๆแล้วก็แบบอุ๊ยหยดน้ำตามาอีกแล้วก็คือไม่เคยกดข้ามนะ
ใช่ต้องมีต้องมีต้องมีหยดน้ำตา
ฉันฟังตล่อด
ใช ถ้าเต้นก็คือชอบมากนะ
เออชอบมาก
แต่เต้นตามไม่ได้
ชอบจริง
เล่นตามไม่ได้
เป็นเพลงช้าที่มีท่า
เต้นตามไม่ได้ ใช่ใช่
ทุกเพลง
เป็นเพลงช้าที่มีท่าแล้วชอบมาก
แล้วไม่ลงจังหวะด้วยกูอะ
จำได้ไหมที่
เลือก
เราเต้นตามไม่ได้จ้ะ
เพื่อน เพื่อนเราคืออีดนที่จะแกะท่าแจ็คพอต
เลิก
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 จะลงไปเหวี่ยงหัวแบบน้องอะเลิก
ไม่ได้ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่มันเป็นเพลงอะไรวะที่เด้งเด้งเด้งเยอะๆเพลงแบบ
บูดี้บอม
เออรถแท็กเตอร์ปะ
อ๋อ มีดอนอีดอนชอบมากอีดอนชอบมากปฏิบอม
ไอ้เชี่ย ยากมาก
เกิดเพื่อนอยู่นี่เพื่อนเต้นตามแล้วนะ
เต้นแหละ
เออต้องมาแหละเพลงเนี้ยจริง
จริง
อีโดนคืออยากได้รองเท้าน้องมาแล้วตอนเนี้ย
เนาะ
จริงต้นเท่านี้
ชอบมากเลยที่เป็นบูชมพู
ฉันอยากแต่งลุคแบบน้อง Hannah ไปสอนหนังสือบ้างอะแต่ว่าความ
มึงที่น่าสวย
ผมไม่ยาวพอ
สวยนะ
มาก
ผมไม่ยาวพอ
สวยนะ เออ
มึงเรา ชอบชุดแรกผมทองที่เป็นเหมือนผ้า twist แล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรสเวตไม่ใช่สเวตเตอร์เป็นเสื้อคลุม
เป็นแบบลอนเปียกผม คาร์ดิแกน
สั้นๆเหมือนเป็น crop
คาร์ดิแกนคล้ายๆคาร์ดิแกนขอบ
เป็นคาร์ดิแกน crop นิดนึงอ่ะ ผ้าขนขนฟ้าฟ้าแบบ มึงเท่มากเลยรู้สึกสวยอ่ะ
แค่แบบ twist แบบอารมณ์แบบ feel แบบ แบรนด์อะไรอย่างงี้
eighty มากๆตุ๊กตาบลายสุด
เออ
ดี
เนอะเนอะ
ๆเป็น
น่ารัก
feel ลูกคุณอะลูกคุณสมัยแบบจิบน้ำชาแล้วก็เมากับเพื่อนในซีรีส์
ใช
จริ
่
Gossip Girl
ง
ใช่
จริง
เวลา summer ก็คือบินไป summer ที่อังกฤษอะนึกออกปะประมาณแบบนั้นนะ
ใช่ ลุคนี้เลย
ใช่เลยใช่เลย
ลุค summer อังกฤษ ใช่ ชอบมากทุกคน
จริง
ชอบมากนะทุกคน
ยังรู้สึกสนุกสนุกทุกครั้ง แล้วก็ชื่นชม 4EVE อย่าง
ที่ได้ดูนะ
กับค่ายมากๆกับการที่ไม่ทิ้ง timing ให้น้องเรารู้สึกว่าน้องหายไปเลย
น้องแบบมา
แล้วก็ยังติดตามน้อง
ไม่
ตลอด
ตลอดเลย
จริงคือนี่รู้สึกว่าแบบ เราแบบ enjoy มากกับการตามน้องแล้วก็ดีใจแทนแฟนๆน้องด้วยที่มีผลงานมาให้เราดูเรื่อยๆทั้งการที่น้องได้ไป X กับหลายๆหลายๆโปรเจกต์ด้วยมันก็เลยเหมือนแบบมันไม่ได้พักได้ผ่อนนะทุกคน
เออจริงจริง
ทั้งงานเดี่ยวต่างๆเนาะ
เราก็เลยรู้สึกว่า ชอบมากนะใช่บางเพลงที่ไม่ได้ทำที่เป็นโปรเจกต์พิเศษตั้งแต่กับน้องบิวกี้อะไรสมัยนั้นนะแล้วก็ตั้งแต่แบบที่ไปทำกับเกสสื่ออะไรเราตามไปฟังตลอดนะแค่ไม่ได้มีโอกาสได้ทำเฉยๆแต่เราตามผลงานน้องตลอดจริงๆนะคะทุกคนก็หวังว่า
แต่
For I ทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่จะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเนาะมารอรุ้น
ใช่
ว่าปีนี้น้องจะมีอะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วก็ปลายปีคอนเสิร์ตใหญ่จะกลับมาหรือเปล่าก็มารอติดตามกันนะ
อืม
อยากไปดูมากเพราะว่าแบบรู้สึกว่าไปดูน้อง
โอเค
on stage มาแล้วชอบมากเลยเว้ยน้อง on stage ชั่วโมงนึงเล่นไปแบบ
อื ม
หลายสิบเพลงไม่แผ่วไม่เบาเลยคือแบบ
จริง
สนุกมาก
เป็นวงที่แบบไปสุด
สนุกมาก
นี่เราก็เคยดูตอนน้องขึ้นอันยองแล้วแบบโหสนุกมาก
จริง สนุกเนาะ
สนุก
ใช่รู้สึก
อืม
มากโบอี
ว่าแบบเด็กๆเก่งมากเอาเวทีอยู่มากๆนะคะเป็นกำลังใจให้4EVE
อืม
เสมอจริงๆทุกคนฝากน้องๆด้วยแล้วก็ฝากวัดวายด้วยนะ
ใช
เจอกันใหม่
่
ฝากด้วยนะ
เพลง จ้า
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย